ไปปล่อยมันปล่อยมัน ข้างหน้าสามตัว มาให้มาให้อยู่ตรงเนี้ย เอ๊ะไอ ให้ มาหนึ่งมาหนึ่ง
มาแต้ม เออมันน็อกหนึ่งอัน ตอนนี้มันน็อกสองตัว
ยิงตัวที่ยิงกูไว้หน่อยดิ เฮ้ยตัวหลังคออีกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่มั้งหนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียว เสื้อแดงเสื้อแดง
น็อก
สวยสวยสวยตัวนี้อยู่ไกลตัวนี้อยู่ไกลตัวนี้ครบอยู่ไกลอยู่นี่เลย
ซ้ำมันหน่อยซ้ำมันหน่อย
อุ้มผมว่ะอุ้ม
อุ้มเองเหรอ
ไม่ต้องนะ ไม่
กูชุบมึงได้ไหมหนุ่ม
ได้ได้ได้มันอยู่ไกลมันอยู่มั้งหนึ่งนู่นเนี่ย
แต่ซ้ายมืออ่ะกูไม่รู้ไง
ให้มันอยู่ไกลตัวซ้ายมันอยู่ไกล ตัวนี้อยู่มาสามตัวนะสามสี่ตัวเลย
นี่เหรอ
ไม่ไอ้มันล่อให้
เขาติดเที่ยวนะ ตุกชิบหาย
รถขับมาหลังกูอีก
เออมันขับหนีไปปล่อยมันปล่อยมัน ข้างหน้าสามตัว มาให้มาให้อยู่ตรงเนี้ย เอ๊ะไอ ให้ มาหนึ่งมาหนึ่ง
มาแต้ม
สวย
จอดนะกู
อีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
แล้วจอดนะกู ต้องเล่นกูนะ
ต้นไม้
ซ้าย ลงเนินซ้าย
นี่คนเดียวนี่คนเดียวนี่คนเดียว
มันวิ่งไปไหนวะเอาวิ่งมานู่นแล้ว
ปั๊มยา
ไปหลังเข้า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 
สวยนี่
หมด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 
หมดแล้วหมดแล้ว
หลังต้นไม้
ปั๊มยาแล้วนึง
ตาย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 
เอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ขับรถเข้าวงเลยขับรถเข้าวงเลย
reset ก่อนปั๊มยาก่อนก็ได้วงสาม
เฮ้ยตายยิง
แจมขวาไหม
เอามาเอามา เราเล่นก่อนได้เพื่อน กูว่าตุกมากเลยว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออผมก็ตุกว่ะ
เหมือนกันไม่ต่างกันหรอก
เอ้ยมันอัปเดตแพทมาเนี่ยแหละไม่ค่อยชอบพวกนี้แหละ
เฮ้ยรถมาท้ายหลังมา น้องใครไม่รู้
สวยนี่ มีอีกตัวมีอีกนั่นน่ะ
ตามความตาม
เฮ้ยเฮียห้องน้ำ
กะทำให้เมื่อกี้ไม่เป็นไรเอาเลย เคลียร์หลังให้ไวแล้วขับรถมาต้องเคลียร์หลังให้ไว ปิดหลังก่อนกูน็อกหนึ่งไม่ต้องห่วง เฮ้ยมาทำกู
อ๋ออยู่นี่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 อยู่ mark หนึ่งนี่
ไม่ขับรถมาหากูเลยไม่ต้องปิดหลังเอ้ย ขับรถมาทิ่มตรงกูเลย
พี่ส่งให้ไป
แล้วล็อก แล้วล็อกคนหนึ่งแล้วล็อกคนหนึ่ง
หืม กลับไปเลย โดนขวายิงโดนซ้ายยิงอีกโอ้โห มันเล่นไม่ได้ว่ะตรงนั้น
ช่วยกันยิง
ตัดให้ก่อนลูกหนึ่ง
ใส่อีกลูก
ที่ฝั่งนี้
นอกกำแพง
โดนไปนัดสองนัดอะ
รอปั๊มยาก่อนมีปั๊มยาไอ
มันเดินมานี่เดินมานี่ โดนมัน
สวย ยัดแม่8 คิวไปดิ
ยิงโคตรเยอะ เหี้ย
ยิงพวกกู damage เป็นล้านไอ้เหี้ยเดี๋ยวส่งละ